ครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent The North นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านเดี่ยวนะครับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เลยนะครับติดถนนพหลโยธินนะครับ พิกัดกับบ้านศรีวังมูลนะครับผมอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับบ้านตรงหน้าท่านผู้ชมนี่เลยนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้จะ ใกล้เขต เขตเมืองเนาะอำเภอเมืองของจังหวัดเชียงรายนะคล้ายๆว่ากำ กำกึ่งระหว่างอำเภอแม่ลาวกับ อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ บ้านนี่ก็อยู่ใกล้โรงพยาบาล แม่ลาวเพียงเก้ากิโลเมตรนะครับวัดร่องขุ่นนี่ก็สองกิโลเมตรนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าสิบสองกิโลเมตรนะครับ ใกล้เมืองเชียงรายก็สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับสนามบินแม่ฟ้าหลวงยี่สิบสามกิโลเมตรแล้วก็ขนส่งใหม่ตะเคียนขู่เก้ากิโลเมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะ ด้านหน้าบ้านนะครับติดถนนพหลโยธินนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็จะมี พื้นที่ตัวบ้าน พื้นที่ที่ดินทั้งหมดมีสี่สิบแปดตารางวานะครับผม บ้านเลขที่เก้าสิบหมู่เจ็ดนะครับเก้าสิบหมู่เจ็ดนะครับ บ้านเลขที่นี่ งามเลยทีเดียวนะครับลงท้ายด้วยเก้านะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณลักษณะด้านหน้าบ้านนะครับด้านหน้าบ้าน หน้ากว้างนะครับบ้านหลังนี้นะหน้ากว้างนะครับ พื้นที่ก็อาจจะน้อยไปน้อยนะครับผมแต่ลักษณะก็ ติดถนนนะครับเนาะลักษณะเด่นคือติดถนนพหลโยธินนะครับ สามารถค้าขายได้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าบ้าน กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผม บ้านนี้ก็จะเป็น อยู่ในเขตของอำเภอแม่ลาวนะครับซึ่งว่าใกล้ๆกับอำเภอเมืองนะครับผมกำกึ่งนะครับใกล้ วัดหลวงคุณนะครับเพียงสองกิโลเมตรต่ออันนะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถก่อนที่เราจะไปดู ภายในตัวบ้านเนาะเราไปดูรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับ ด้านข้างด้านหลังนี่ก็จะเป็นถนนนะครับถนนสาธารณะนะครับถนนซอยเข้าไปเห็นนะครับไปยังหมู่บ้านนะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับหัวนี่ก็งามเลยทีเดียวนะครับ เปิดไซนะครับ สำหรับบ้านเนี่ยนี่ เจ้าของเป็นว่า ใจเล็กนี่อย่างหนานะครับรองรับแผ่นดินไหวด้วยนะครับโครงสร้างนี่นะครับบ่ต้องกลัวนะครับ โครงสร้างแข็งแรงนะครับสาเหตุที่เปิดขายก็คือว่าเปิ่นอยู่บ้านคนเดียวนะครับ ลูกหลานเปิ่นก็ไปอยู่ที่อื่นกันหมดนะครับแล้วเปิ่นก็จะขายบ้านหลังนี้เหียกับไปอยู่กับลูกกับเต้าเหียนะครับเนาะบ่มีหยังนะครับบ้านหลังนี้ประวัติดีนะครับ สาเหตุที่เปิ่นขายก็ มีเพียง เพียงข้อเดียวนะครับผมเปิ่นอยู่บ้านคนเดียวนะครับแก่เฒ่าละเนาะ ไปหาลูกไปหาหลานนะครับ นี่ก็จะเป็นลักโฉนดนะครับผม ซื้อขายได้ตามกฎหมายนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับโฉนดบ่ได้ติดอย่างใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะบ้านบ้านเดียวสองชั้นนะครับบ้านเดียวสองชั้นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับเป็นบ้านที่ว่าลักษณะใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ราคาเปิ่นขายอยู่ที่สี่ล้านบาทถ้วนนะครับ สี่ล้านบาทถ้วนราคานี้ก็สามารถต่อรอง ได้เห็นนะครับผม มาอู้มาคุยมาจากันได้นะครับกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับผม ผมมีการบวกเพิ่มนะครับผมราคานี่นะครับราคาราคาเจ้าของ โดยตรงเลยนะครับผม ถ้าหูอกหูใจจะได้ก็สามารถคุยรายละเอียดกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับนี่ก็มาดูภายในตัวบ้านนะครับ ภายในตัวบ้านชั้นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ตีนั่งโต๊ะไม่อย่างนี้เป็นแถมทั้งหมดเลยนะครับแถมทั้งหมดเลย ด้านในบ้านเนี่ยนะครับ ยกเว้นแย้งนะครับแย้งแย้งแย้งด้านหน้านะครับตีลูกศรจี้เนี่ยนะครับผม จะบะแหมนะครับเป็นขอนะครับแต่ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ย เป็นแถมทั้งหมดเลยนะครับผมแถมทั้งหมดเลย บริเวณบ้านก็กว้างขวางนะครับผม กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ นะครับ บ้านนี่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ บ้านเลขที่เก้าสิบนะครับบ้านเลขที่งามนะครับลงท้ายด้วยเก้าเนาะ นะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณโถงนะครับโถงโถงบ้านชั้นแรกนะครับก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ ห้องน้ำนี่ก็จะ ชั้นแรกนี่จะ เป็นห้องน้ำนั่งย้องนะครับนั่งย้องนั่งย้องนะครับผมแต่สำหรับชั้นบนนี่จะเป็นชักโครกละนะครับ ไม่ต้องนั่นนะครับผมไม่ต้องกลัวครับมันปรับเปลี่ยนได้เนาะครับผม จะเป็นชักโครกก็ได้นะครับ ราคานี่ก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับผมถูกอกถูกใจจะได้ก็สามารถต่อรองได้นะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวนี่ก็ กว้างเลยทีเดียวนะครับเนาะ นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมบ้านได้เนาะ บอกล่วงหน้าก่อนนะครับเพื่อเจ้าของเป็นบอยู่นะครับผมนัดวันเข้าดูก่อนก็ได้นะครับเนาะ เพื่อเป็นไปไปมาๆนะครับหาลูกหาเต้าเป็นเนาะ ว่างบ่ว่างก็โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับเปิ่นว่างเวลาได้โมโหนะครับผมวันใด ถ้าเปิ่นอกเปิ่นใจก็นัดดูกันก่อนได้นะครับ นะครับบ้านใหญ่นะครับผมแล้วก็เปิ่นอยู่คนเดียวนะครับเนาะบ้านมันกว้างขวางนะครับ อ่าเปิ่นก็แก่เฒ่าละนะ เปิ่นก็เลยอยากจะขายเหียนะครับ อ่าสำหรับห้องต่อไปนะครับห้องต่อไปนี่ก็จะเป็น ห้องที่เปิ่นเอาไว้ก้าไว้ขายนะครับผมนี่ขายของชำนะครับ เจ้าของเปิ่นบอกนะ แต่ก่อนนี่ขายม่วนม่วนนะครับผม แต่เปิ่นอยู่คนเดียวเนาะเปิ่นก็บ่อยากขายนะครับเดี๋ยวนี้นะ อยู่ เฒ่าแก่คนเดียวเปิ่นก็กลัวความปลอดภัยนะครับแต่ก็ที่จริงก็บ่มีหยังนะครับเนาะเปิ่น เปิ่นกลัวนั่นบ่ได้ครับอ่ากลัวแบบว่าอยู่คนเดียวนะผู้หญิงคนเดียวสูงอายุละเนาะเปิ่นก็เลย อ่าบ่ได้ขายเหียนะครับ แต่ถ้าเราซื้อไปแล้วก็จะมีกิจการ การค้าการขายได้เนาะทำเลที่ตั้งมันดีนะครับผมเพราะว่ามันติดถนนพหลโยธินนะครับ ค้าขายก็สะดวกสบายเข้าออกง่ายเนาะ ครับ ปืนบันไดนี่ก็จะมีห้องเก็บของหนึ่งห้องนะครับผมปืนบันไดนะครับ นี่บันไดก็จะเป็นไม้สักนะครับ บันไดไม้สักนะครับ บ้านนี่ก็มีอายุกับประมาณ สิบกว่าปีละนะครับสิบกว่าปีละนะครับ นะครับบ้านนี่ก็สะอาดสะอ้านนะครับ ด้านบนนี่ก็จะมีสามห้องนอนเลยนะครับสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ลักษณะพื้นนี่ก็ปูด้วยด้วยไม้ปาเกนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูห้องเราไปดู ระเบียงนะครับเนาะระเบียงด้านหลังกันก่อนก็ได้นะครับผม ระเบียงเนี่ยก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ท่านผู้ชมที่ สนอกสนใจนะครับอยากมีบ้านในจังหวัดเชียงรายเนาะซื้อเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะเข้าง่ายออกง่ายนะครับติดถนนพหลโยธินนะครับผม พหลโยธินเส้นระหว่าง เชียงรายไปพานเชียงรายไปพะเยานะครับเส้นนี้นะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับมีระเบียงนะครับ เส้นนี้ก็จะหันถนนเลยนะครับถนนสี่เลนพหลโยธินนะครับ ทำเลที่ตั้ง ดีนะครับ ระเบียงนี่ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะสามารถกั้นห้องกลางห้อง ไว้นะครับนี่เป็นต่อเติมหมดแล้วนะครับต่อเติม หลังคาไว้นะครับผม เดิมทีนี่ไม่ได้มีหลังคานะครับฝนตกฝนยังก็จะมีขี้ไคลมาได้นะครับเปิดเลย ต่อต่อหลังคา มุงหลังคามาเพิ่มเติมนะครับ ย้ำนะครับราคาเป็น เปิดไว้ที่สี่ล้านบาทถ้วนนะครับสี่ล้านบาทถ้วนราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้เห็นนะครับผม บ้านติดถนนพหลโยธินนะครับพิกัดกับบ้านศรีวังมูลนะครับอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับเนี่ยครับกับเจ้าของมันนะ ครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้เนาะ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนะครับผมห้องนอนนะ ห้องห้องนี้ก็จะเป็นห้องเล็กนะครับห้องสามคูณสามนะครับ พื้นที่บ้านทั้งหมดกับสี่สิบแปดตารางวานะครับผมโฉนดพร้อมโอนนะครับโฉนดพร้อมโอน ไม่ได้ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะครับซื้อขายได้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องห้องนอนอีกห้องนะครับ เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์นี่เป็นแถมทั้งหมดนะครับ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงออกไป ด้านนอกนะครับ เปิงอกเปิงใจจะได้กลับมาคุยมาอู้กับเจ้าของเปิ่นได้นะครับผม ห้องนี้ก็จะมีระเบียงนะครับ ระเบียงแล้วก็จะหัน บริเวณด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าของบ้านนะครับ ติดถนนเลยเดียวนะครับ ตามที่ว่านะครับราคาอย่างนี้ปกติตั้ง ตั้งไว้ทำเลที่ตั้งเป็นติดถนนนะครับเนาะติดถนนพหลโยธินเนาะ ราคามันก็ ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับผมแต่ราคานี่ก็สามารถต่อรองกันได้นะครับเพราะว่าเจ้าของเปิดก็อยากขายเนาะอยากขายอยากปล่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเปิดก็อยากขายไปอยู่กับลูกกับเต้าเปิ่นนะครับ คุยกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำชั้นบนนะครับจะเป็นชักโครกละนะครับ ต้องกลัวนะครับช่องผมนี่ถ้าเปิงอกเปิงใจจะได้ก็สามารถต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับผม บ่มีปิดบังซ่อนเร้น อย่างใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ก็จะเป็นบริเวณห้องห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ นะครับ ด้านหน้านี่ก็จะหัน ถนนนะครับผม สามารถน่าดูน่าชมกันได้นะครับผมเบอร์โทรตาม ขึ้นตามด้านล่างนี่นะครับ เปิงอกเปิงใจก็ได้กลับมาคุยกับเจ้าของเป็นได้เนาะ ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ นะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต่าอี้ก่อนนะครับเปิงอกเปิงใจจะได้กาตัก ไลค์หรือคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต่าอี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ